ครับสวัสดีครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเราได้ศึกษาเรื่องสารละลายกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนได้สรุปบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนบทเรียนอื่นนะครับวันนี้ก็ มาสรุปกันนะครับว่า ไอ้เรื่องสารละลายเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับก็ให้นักเรียน สรุปท้ายบทนะครับหน้าที่ 27 นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีประมาณอยู่ครึ่งหน้าให้นักเรียนนะครับลอกนะครับ สรุปท้ายบทลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องม.2 นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นพลังงานที่ไม่ยากนะครับเพียงแต่ไม่ต้องใช้สมองมากนะครับก็แค่ลอกลงมาในสมุดอย่างเดียวนะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอยุติการสอนไว้เท่านี้นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแล้วก็ส่งงานครูมาที่กลุ่มไลน์ห้องม.2 ครับเวลาถ่ายรูปนะครับขอให้ถ่ายให้ชัดเจนหน่อยนะครับเพราะว่าเท่าที่ตรวจมานะครับบางคนนี่ครูมองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ลายมือก็สวยด้วย นะครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ